ตำรวจคนนี้เขาก็ถือว่าเป็นตำรวจเถื่อนในกรมตำรวจเลย เป็นคนที่ไม่เคยฟังใครลูกน้องก็ไม่ฟังหัวหน้าก็ไม่ฟัง และเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครด้วย ต่อให้เป็นสสหรือว่าคนใหญ่คนโตจากไหนเขาก็ไม่กลัว ในความที่เขามีเรื่องไปทั่วแบบนี้มันก็มีตำรวจคนหนึ่งโดนยิง ซึ่งตำรวจที่โดนยิงตายก็สนิทกับตำรวจเถื่อนคนนี้มากๆ ทั้งสองคนก็สนิทถือว่าเป็นพี่น้องกันได้เลย และระหว่างที่เขากำลังตามหาคนร้ายคนนี้อยู่ ตำรวจเถื่อนคนนี้เขาก็รู้แล้วว่าคนร้ายคนนี้มันเป็นใคร แต่ว่าระหว่างที่กำลังคุยกับหัวหน้าเขาก็ดันเกิดอุบัติเหตุซะก่อน โชคดีที่ไม่ตายแต่ว่าเสือกความจำเสื่อมซะอย่างนั้น หัวหน้าเขาก็เลยสั่งให้ตำรวจคนนี้ตามสืบคดีนี้อีกรอบหนึ่ง เขาก็มั่นใจว่าตำรวจคนนี้ต้องไขคดีได้อีกรอบหนึ่งแน่ๆ และสุดท้ายคดีนี้จะจบลงยังไงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องดีว่า ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายที่กำลังขี่มอไซค์คนนี้เขาก็เป็นตำรวจที่มีชื่อว่าเทพ ตอนนี้เขากำลังโทรบอกเพื่อนของเขาว่าเขาไขคดีได้แล้ว เขารู้แล้วว่าใครคือฆาตกร แต่ว่าก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรรถก็คว่ำซะก่อน หัวของเทพก็ดันไปฟาดกับลูกกรง แล้วพอเทพเขาถูกพาตัวมาส่งที่โรงพยาบาล ฟาลานเพื่อนของเขาก็มาเยี่ยม ตอนนี้เขากำลังรอคำตอบอยู่เลย ก่อนที่นายจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เทพโทรบอกเขาว่ารู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร เพราะงั้นบอกเขามาเลยว่าใครเป็นฆาตกร ทางเทพก็นึกอยู่พักหนึ่งนั่นดิใครอะว่าแต่ว่าพี่เป็นใครเนี่ย เขาชื่อว่าฟาลานเพื่อนของเองไง ฟาลานไหนใครวะไม่เห็นคุ้นเลย นี่ไงบัตรประจำตัวของเขารองผบ.ตร.มุมไบยังไงก็ไม่คุ้นอยู่ดีอะเอางี้ก่อนว่าแต่ว่าผมเป็นใครเนี่ย โอ้หนักกว่าจำกูไม่ได้อีก มันก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่เทพเขาจะความจำเสื่อม ซึ่งเขาก็เป็นตำรวจในมุมไบเนี่ยแหละ และส่วนฟาลานเนี่ยก็เป็นทั้งหัวหน้าของเขาเป็นพี่เขยของเขา เพราะว่าน้องสาวของเทพเนี่ยแต่งงานกับฟาลาน เพราะงั้นทั้งสองคนก็สนิทกันมากเหมือนญาติกันเลย ขนาดงานแต่งของฟาลานเทพเขาก็เต็มที่มากมันกว่าเพื่อนเลย และลุงที่เป็นลูกน้องของเทพคนนี้แกก็มาร่วมงานด้วย และช่วงนี้ทีมของเทพก็กำลังตามตัวผู้ร้ายอยู่คนหนึ่ง คนร้ายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าประพัฒน์ ประพัฒน์ก็เพิ่งแหกคุกออกมาเลยทีมของเทพก็เลยตามจับอยู่ ไม่ว่าจะตามจับยังไงทีมของเทพก็ตามจับไม่ได้สักที แล้วพอจ่าแกร่วมงานแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อย เขาก็ขอตัวไปเข้าเวรก่อนดีกว่า คือจ่าแกเนี่ยเป็นตำรวจที่ทำงานดีมากๆ แต่ด้วยความที่ไม่ได้มีวุฒิอะไรมากยศก็เลยไม่ขึ้นเท่าไหร่ ทีนี้ทางจ่าเขาก็พาลูกสาวมางานนี้ด้วย เทพเขาก็เพิ่งเห็นนี่ลูกสาวจ่าแล้วเนี่ยแจ่มเลย ทีนี้ก็คือไม่มีอะไรมากก็เล็งไว้เฉยๆ และส่วนทางด้านในเมืองมุมไบตอนเนี้ยทางตำรวจก็กำลังตั้งด่านกันอยู่ พวกเขาก็กำลังตามหานักโทษแหกคุกที่ชื่อว่าประพัฒน์เนี่ยแหละ คันไหนขับผ่านมาทางนี้ตำรวจพวกเขาก็ค้นทุกคัน และหัวหน้าด่านที่ดูแลที่นี่อยู่เขาก็มีชื่อว่าโลหาน ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรทุกคนก็ให้ตรวจดีแต่พอแก๊งของสสขับรถผ่านมาทางนี้ ทางตำรวจเองก็ต้องขอตรวจเหมือนกัน โลหานเขาก็เห็นแล้วเหมือนจะมีเรื่องไปคุยเองดีกว่า สสก็ถามว่ารู้ไหมเนี่ยว่าเขาเป็นใครทำงานกันยังไงว่ามาปล่อยให้ลูกน้องกวนเขาเนี่ย ตอนนี้เขามีเรื่องด่วนเปิดทางให้หน่อยดิ เอาไงดีหัวหน้าจะค้นไหมคนใหญ่คนโตซะด้วย ทางโลหานเขาก็บอกว่าก็แค่ขอดูใบขับขี่แล้วก็ดูท้ายรถแค่นั้นเอง เขาแค่ขอตรวจแค่นี้เอง และส่วนทางด้านเทพที่เพิ่งออกมาจากงานแต่งเขาก็นั่งดูอยู่เหมือนด่านนี้จะมีเรื่องเว้ย โลหานเขาก็บอกแค่ว่าถ้าคนมีอิทธิพลอย่างคุณยังไม่ให้ความร่วมมือ และชาวบ้านธรรมดามาเห็นจะให้ความร่วมมือไหมหัวหน้าตรวจจริงเหรอเดี๋ยวก็โดนย้ายไปอยู่เมืองอื่นหรอก ทางสส เขาก็คิดว่าไอ้นี่มันฮาดีเว้ยแค่ใส่เครื่องแบบนิดหน่อยทำเป็นสั่งใหญ่เลยนี่ชุดแบบนี้บ้านกูไปเช็ดตีนนะเนี่ยถ้าอยากตรวจมากก็ไปตรวจที่บ้านของเขาเดไปเหอะเสียเวลาคนกำลังรีบๆอยู่เทพเขาก็นั่งมองอย่างเดียวไอ้พวกนี้แม่งใช้ได้เว้ยทางลูกน้องของโลฮานก็บอกว่าดีแล้วปล่อยไปเหอะไปมีปัญหากับไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็ไม่จบอีกทีนี้ทางโลฮานเขาก็เพิ่งเห็นนี่มานั่งอยู่นี่นานหรือยังเนี่ยทีนี้เทพเขาก็เลยพาโลฮานไปขี่รถเล่นด้วยกันหน่อยนี่เราสองคนไม่ได้เจอกัน3 เดือนเลยมั้งก็เขาโดนย้ายไงนี่ก็เพิ่งได้ย้ายกลับมาเนี่ยพอคุยกันไปคุยกันมามาจอดนี่ทำไมเนี่ยเพื่อนเอ้าไอ้สสคนเมื่อกี้บอกให้มาตรวจที่บ้านมันใช่ไหมนี่ไงเขาก็ขับมาส่งนี่ไงไหนๆก็มาแล้วก็ลงไปตรวจรถมันหน่อยดิโอ้โหเพื่อนกูก็บอกอยู่ว่าเพิ่งโดนย้ายกลับมานี่ใจเขาไปมีเรื่องกับสสอีกแล้วโลฮานก็เอาเข้าไปสักหน่อยแต่เข้าไปแป๊บเดียวเดินออกมาเลยกลับดีกว่าเพื่อนไอ้เรื่องตรวจค้นรถอะไรก็ช่างมันเถอะเทพเขาก็หันมาดูไอ้พวกนั้นบีบคอเพื่อนเขานี่หว่าวันนี้ว่าจะไม่มีเรื่องแล้วก็เอาสักหน่อยเทพเขาก็ไล่กระทืบทีละตัวไอ้นี่ใช่ไหมที่ทำเองเนี่ยเอ๊ะหรือว่าเป็นคนนี้อ่ะไม่ใช่อีกแล้วไล่กระทืบจนหมดบ้านแล้วกว่าจะหาตัวเจอและส่วนทางด้านท่านสสก็กำลังเต้นฉลองอยู่เลยพอดีว่าวันนี้วันเกิดเมียของเขาเองเทพเขาก็เดินมาร้องเพลงวันเกิดให้ส่วนเองไปเอากุญแจรถมาที่เขาจะค้นท้ายรถทีนี้เทพก็วิ่งเข้าไปคุยกับท่านสสสักหน่อยน่ารักดีนะเนี่ยครอบครัวเนี่ยแหกด่านมาจัดวันเกิดให้เมียตอนงานเทศกาลพวกเราก็ต้องมาเข้าเวรตอนมีเรื่องกันพวกเราก็ต้องมาเข้าเวรอีกพอมีคนตายทีนึงพวกเราก็ต้องมาเข้าเวรอีกแต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหานะก็สนุกดีถนนมุมไบทั้งเส้นพวกคุณจะขับรถยังไงจะทำอะไรไม่มีใครว่าพวกคุณเลยแต่ว่าจุดตรวจตรงนั้นนิดเดียวเป็นหน้าที่ของพวกเราไงแต่คุณดันไปหักหน้าพวกเราที่นั่นเพราะงั้นเขาก็เลยต้องมาหักหน้าท่านสสที่นี่นี่พี่ครับกุญแจรถครับมึงเอาไปให้หัวหน้าด่านเลยท่านสสก็ถามว่าแน่ใจใช่ไหมทำแบบเนี้ยอุ้ยนี่ขู่กันมาเนี่ยกลัวนะเนี่ยแล้วหลังจากหาเรื่องสสเสร็จเทพเขาก็แวะมานอนกับเด็กเขาสักหน่อยพอเช้าก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายดีกว่าซึ่งเด็กของเทพเนี่ยก็มีผัวอยู่แล้วด้วยผัวก็มารับตั้งแต่เช้าเลยไอ้นี่เขาก็ไม่รู้เรื่องนะว่าเมียโดนเข้าแล้วพอเจอเทพเขาก็ทักทายตามปกติพี่เทพเขาเนี่ยสุดทุกทางเลยแล้วพอเทพมาทำงานก็เป็นไปตามคาดเป๊ะท่านสสเขาก็มาฟ้องท่านรัฐมนตรีเลยเทพเขาก็ฟังจากเสียงแล้วน่ากลัวนะแล้วนี่เราสองคนจะโดนไล่ออกปะเนี่ยไล่สองตัวนี้ก็ดึงเหลือเกินจะกอดอกทำไมเนี่ยน่ากลัวเนี่ยเอาลงเหอะบอกดีๆไม่ยอมเอาลงต้องให้เดินไปเช็คใช่ไหมเอาลงก็ได้แต่โชคดีเหลือเกินหัวหน้าเดินมาพอดีฟาลานเขาก็เดินออกมาถามเทพว่านี่สร้างเรื่องอีกแล้วเหรอใครใช้เองบุกไปที่บ้านของสสเนี่ยแล้วนี่โลฮานแทนที่จะห้ามเพื่อนไปด้วยซะอย่างนั้นอ่ะแถมล่าสุดนักข่าวเขียนข่าวโจมตีพวกเราอีกนักข่าวก็ตั้งประเด็นว่านี่เองเป็นตำรวจหรือว่ามาเฟียแล้วพอสสเขาเดินออกมาฟาลานมาคุยด้วยหน่อยดินี่คิดว่านั่นเป็นน้องเขยแล้วจะช่วยได้เหรอรอบนี้ท่านรัฐมนตรียังไม่ว่าอะไรก็จริงแต่เรื่องนี้ไม่จบแน่นอนใครบอกว่าเทพเป็นแค่น้องเขยเขาเทพมันก็เหมือนน้องชายของเขาถ้าอยากมีเรื่องกับมันเดี๋ยวเขาจัดให้ไปไปมามาไอ้ตัวนี้โหดสุดในแก๊งเลยแล้วส่วนทางด้านเทพเขาก็มาที่สำนักข่าวสักหน่อยเขียนข่าวด่าเขาเขาไม่ว่าเลยแต่มาด่าพี่ชายกูได้ไงเทพเขาก็มาถามว่านี่เขียนข่าวถูกแล้วใช่ไหมอ่านดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรผิดนี่มองใหม่ ดีๆดิว่าผิดไหมดิยาเธอก็เดินมาถามว่านี่ทำอะไรเนี่ยเธอเป็นคนเขียนข่าวนี่เองมีปัญหาอะไรไหมอ้าวลูกสาวจ่าทำงานที่นี่เหรอคือเขาเนี่ยแค่จะมาบอกว่าอยากจะเขียนอะไรถึงเขาโจมตีอะไรเขาเต็มที่เลยแต่ว่าอย่ามายุ่งกับหัวหน้าของเขาก็พอคือลูกพี่เขาเนี่ยเป็นตำรวจชั้นดีที่เหลือน้อยในกรมตำรวจเหลือเกินเพราะงั้นนักข่าวอย่างคุณอย่ายุ่งกับลูกพี่ของเขาเลยปล่อยไว้สักคนหนึ่งอีกอย่างคุณเองก็เป็นลูกสาวตำรวจไม่ใช่หรือไงคุณก็น่าจะรู้นี่ว่าตำรวจดีๆมันมีน้อยแล้วหลังจากเคลียร์ที่นี่จบทีมของเทพก็ได้รับแจ้งว่าประพัฒน์มันน่าจะซ่อนตัวอยู่ที่เนี่ยเพราะงั้นทางตำรวจก็เลยกะว่าจะเข้าไปบุกจับแต่กลายเป็นว่าเจอระเบิดเกือบตายทั้งสอนอและส่วนทางประพัฒน์มันก็หนีไปได้เหมือนเดิมตำรวจหลายคนเลยที่โดนระเบิดตายมั่งสาหัสมั่งขนาดพ่อของดียาก็โดนระเบิดหนักจนหมอบอกว่าไม่น่าจะเดินได้อีกดียาเธอก็ถามเทพว่าที่กรมตำรวจของคุณนี่มีหนอนบ่อนไส้ปะเนี่ยพ่อเคยบอกว่าบุกจับประพัฒน์มาหลายรอบแต่ว่ามันก็หนีไปได้ตลอดเลยเหมือนมันรู้ตัวก่อนยังไงก็ไม่รู้พอออกมาจากโรงพยาบาลเทพเขาก็ไปคุยกับโลหานพ่อของโลหานก็ไม่ค่อยชอบเทพเท่าไหร่ถ้าลูกไปยุ่งกับตำรวจแบบนี้สักวันหนึ่งได้ตายจริงแน่ขนาดลูกน้องของมันมันยังช่วยไม่ได้เลยซึ่งครอบครัวของโลหานส่วนใหญ่ก็เป็นนักการเมืองทั้งนั้นมีแค่เขาคนเดียวที่แหวกแนวมาเป็นตำรวจเพราะงั้นพ่อของโลหานก็เลยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่และจากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาบอกว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าประพัฒน์มันไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนซึ่งรอบนี้พวกของโลหานก็ไปบุกจับด้วยแล้วพอส่งโดรนไปดูก็เห็นแล้วว่าประพัฒน์มันอยู่ที่นี่แล้วกว่าพี่เขาจะรู้ตัวว่าโดรนอยู่ตรงหน้าก็ตั้งนานเลยในเมื่อมันรู้ตัวขนาดนี้ก็บุกจับเลยทางประพัฒน์เองเขาก็มีลูกน้องเยอะซะด้วยเทพเขาก็สู้อยู่กับไอ้พวกฝั่งนี้ส่วนทางด้านโลหานเขาก็ไปเจอกับประพัฒน์เกือบจะโดนยิงอยู่แล้วดีนะเพื่อนมาช่วยทันนัดเดียวไม่พอพี่เขาก็ซ้ำให้ตายชัวร์อีกโอ้โหเพื่อนนี่มันปฏิบัติการจับตัวไม่ใช่หรือไงช่างมันเถอะเรื่องผลงานเนี่ยเป็นของเองไปเลยบอกทุกคนว่ามันสู้เราก็แค่ป้องกันตัวและอีกอย่างหนึ่งพ่อของโลหานจะได้ภูมิใจในตัวลูกชายสักทีไงจับอาชญากรระดับนี้ได้คงปลื้มน่าดูแล้วก็เป็นไปตามคาดพ่อของโลหานก็เหมือนจะปลื้มใจจริงๆทางฟารานเขาก็เข้ามาคุยกับเทพรายงานเขียนเอาไว้ว่าโลหานเนี่ยช่วยเองเหรอแล้วสรุปว่าใครเป็นคนฆ่าประพัฒน์เนี่ยโหพี่ใครยิงก็เหมือนกันน่ะคนที่ต้องการความดีความชอบตอนนี้ไม่ใช่เขาสักหน่อยเราสามคนเป็นพี่น้องกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันถูกไหมแล้ววันที่1พฤษภาเนี่ยน้องชายของเราได้เฉิดฉายแน่นอนพ่อของมันคงดีใจน่าดูที่ลูกชายได้รับเหรียญกล้าหาญและในวันนี้โลหานเขาก็ขอแฟนแต่งงานด้วยจากนั้นพอถึงวันที่1พฤษภาโลหานเขาก็ได้รับเหรียญกล้าหาญในฐานะที่เขาจัดการหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมได้และระหว่างที่โลหานเขากำลังพูดเลยอยู่ๆเขาก็โดนยิงกลางเวทีแล้วคดีนี้แหละที่เทพตามสืบอยู่ว่าเป็นฝีมือของใครกลับมาที่ปัจจุบันก่อนเทพเขาก็ถามว่าสรุปใครฆ่าโลหานเนี่ยนั่นดิตอนแรกเองรู้แล้วไงว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าดันมาความจำเสื่อมซะอย่างนั้นน่ะและส่วนมือถือของเทพที่พังตอนเกิดอุบัติเหตุเขาก็ส่งไปซ่อมเรียบร้อยแล้วถ้าเสร็จค่อยไปเอาที่ร้านแล้วกันเพราะงั้นช่วงนี้ก็ใช้เครื่องนี้แทนไปก่อนและส่วนอันนี้ก็แฟลชไดรฟ์ก่อนหน้านี้นายเคยเจอข้อมูลอะไรบางอย่างในนี้เพราะงั้นลองเช็คดูอีกรอบนึงเผื่อจะจำอะไรได้เทพถามจริงนะจำได้ไหมว่าสนิทกับโลหานแค่ไหน โลฮานเขาเป็นพี่น้องของเราสองคนนะเพราะงั้นช่วยหามันให้เจอทีแล้วพอเทพเขากลับมาที่ห้องในแฟลชไดรฟ์เนี่ยมันก็มีวิดีโอวันงานอยู่ในงานทุกคนก็มากันครบซึ่งหลังจากที่โลฮานโดนยิงแบบนี้ฟารานเขาก็บอกว่า sniper แน่นอนทีนี้เทพเขาก็หยิบกล้องมาส่องดูใช่แน่วิ่งลงมาจากตึกคนเดียวมันแน่นอนเทพเขาก็รีบขับรถมาที่ตึกแต่พอมาถึงที่นี่ก็ไม่เจอใครเลยและในพิธีศพของโลฮานเทพเขาก็บอกว่าเขาจะจัดการคดีนี้เองและเริ่มแรกเทพเขาก็มาสืบที่ครอบครัวของโลฮานก่อนทางพี่ชายของโลฮานก็โดนยึดพาสปอร์ตไปอีกคนหนึ่งพี่ชายก็ถามว่าจะยึดพาสปอร์ตเข้าไปทำไมคนต้องบินไปทำงานเนี่ยครอบครัวคนรวยพี่น้องฆ่ากันเพื่อแย่งทรัพย์สินเป็นเรื่องธรรมดาเพราะงั้นห้ามมีใครไปไหนทั้งนั้นจนกว่าคดีนี้จะจบพ่อของโลฮานก็ถามว่านี่มึงมาสงสัยอะไรคนในครอบครัวเนี่ยคนที่น่าสงสัยนู่นพวกของประพัฒน์ไม่ใช่เหรออะไรลุงที่จะสอนตำรวจหรือไงเขารู้ว่างานนี้มันต้องทำยังไงจากนั้นเทพเขาก็เอาคนมาตรวจที่ตึกนี้ดูเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหมาของเราดมอะไรไม่ได้กลิ่นเลยเหมือนว่าคนร้ายมันโรยพริกป่นไว้แถวนี้เต็มไปหมดแล้วทางด้านเจ้าหน้าที่นิติเวชจากที่เราตรวจสอบมาเนี่ยที่ตัวของโลฮานแทบไม่มีเขม่าวดินปืนอยู่เลยเขม่าวดินปืนขนาดนี้มั่นใจเลยว่าเป็น sniper แน่นอนแต่ว่าขนาดยิงจากระยะไกลขนาดนั้นกระสุนก็ไม่ได้ฝังอยู่ที่ตัวแต่ว่าทะลุออกไปเลยและตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังหาหัวกระสุนไม่เจอเพราะงั้นก็ยังไม่รู้ว่าปืนที่คนร้ายใช้เนี่ยปืนอะไรแต่ถ้าหาหัวกระสุนเจอยังไงก็รู้แน่นอนพวกเราก็ลองค้นดูในรัศมี50 เมตรที่โลฮานโดนยิงค้นหาจนทั่วแล้วก็ยังไม่เจอเลยมันก็มีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนร้ายอาจจะมาที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหัวกระสุนไปแล้วเพราะว่าก่อนที่เราจะมาคุ้มกันที่นี่ก็ผ่านไปตั้งชั่วโมงหนึ่งสรุปเรื่องหัวกระสุนตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอและส่วนภาพสเก็ตคนร้ายเนี่ยเทพเขาก็ให้คนวาดมาเขาก็คิดว่าไอ้คนเนี้ยเหมือนสุดน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เขาเห็นบนตึกทีนี้ก็ลองไปถามดูว่ามีใครรู้จักไอ้นี่ไหมประพัดตอนนี้โดนยิงตายไปแล้วก็จริงแต่ว่าลูกน้องมือขวาของมันน่าจะยังอยู่แล้วพอเทพเขามาหาปันตีตอนแรกก็กล่าวว่าจะถีบให้ร่วงมอไซค์ดันขับรถแข็งอีกปันตีมันก็หนีมาในหมู่บ้านเนี่ยทุกคนก็นิ่งกันหมดแต่ว่าไอ้นี่เขาก็มองเหมือนส่งสัญญาณไงก็ไม่รู้สุดท้ายก็หาตัวเจออยู่ดีเทพเขาก็ถามว่ารู้จักคนในรูปไหมพอบอกว่าไม่รู้จักก็ต้องโดนสักหน่อยเมียของปันตีก็มาเห็นก็รีบมาช่วยพี่เขาก็ดุเหลือเกินเอาปืนกรอกปากเลยทางชาวบ้านก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วเด็กกลัวที่ไหนอะอยากได้คนละนัดไหมโชคดีนะที่ลูกน้องบอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสมาเพิ่มป้าคนนี้แกก็บอกว่าเธอเห็นรถแปลกๆคันหนึ่งมาจอดตรงนี้ก่อนวันหนึ่งก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะโดนยิงแล้วที่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ที่จอดรถด้วยซ้ำเพราะงั้นเธอก็เลยคิดว่ารถคันนี้น่าสงสัยรถคันนั้นก็จอดช่วงประมาณตี 3อ่ะแล้วพอตอนเช้ารถคันนั้นก็หายไปไหนก็ไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถ SUV สีเขียวถ้าดูจากโมเดลของเมืองรถคันนี้ก็จอดอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุพอดีเลยแถมยังอยู่ใกล้ตึกทั้ง3ตึกที่สามารถซุ่มยิงได้อีกแต่ว่าข้อมูลมันจะงงๆนิดนึงตึกที่เล็กที่สุดเนี่ยก็เป็นตึกที่ป้าคนนั้นเจอรถแต่ว่าคนร้ายที่เทพเห็นเนี่ยดันไปอยู่ตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ซึ่งเป็นตึกใหญ่สุดแล้วคนร้ายก็ไม่ได้จอดรถตรงนั้นด้วยตำรวจก็งงๆว่ารถคันนี้คนร้ายน่าจะใช้หนีนี่แต่ว่าทำไมคนร้ายมันจอดรถไกลจังเลยและส่วนนี้ก็คือรายชื่อของคนที่มีรถ SUV คันสีเขียวอยู่และก่อนที่เทพเขาจะไปหาเจ้าของรถแฟนของโลฮานก็โทรมาถามว่า เย็นนี้เทพว่างไหมให้มาเจอเธอหน่อยและสสที่โลหานเคยมีเรื่องก่อนหน้านี้ก็กำลังหาเสียงอยู่เลยเทพเองเขาก็มาที่นี่ด้วยดูเหมือนว่าสสคนนี้จะมีรถ SUV คันสีเขียวอยู่เทพเขาก็เลยจะเชิญตัวสสไปให้ปากคำซะหน่อยแต่พอไปคุยกับลูกน้องสสไอ้พวกนี้ก็บอกว่าไม่เห็นหรือไงเขากำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่เนี่ยอีกสัก2 ชั่วโมงไปค่อยมาคุยเอาไงหัวหน้าดูเหมือนว่าท่านสสเขาไม่ว่างอะเด็กงั้นไม่เป็นไรแค่เอาหมายสารไปให้มันก็พอเทพเขาก็เลยตะโกนเรียกเฮ้ยสสเห็นกระดาษใบนี้ไม่แน่รู้ไหมเนี่ยคืออะไรนี่นะเสียบไว้หน้ารถนะทีนี้ช่วงกลางคืนฟาลานเขาก็ขอคุยกับเทพหน่อยเอาอีกแล้วเทพวันนี้ไปสร้างเรื่องมาอีกแล้วนี่3 สัปดาห์แล้วนะที่เทพตามสืบคดีของโลหานเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยไอ้สสคนนั้นก็อยากพักงานคุณพ่อของโลหานก็ร้องเรียนผบ.ตร.เข้ามาถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อให้เป็นเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเอาจริงนะเทพช่วยจริงจังกับคดีหน่อยได้ไหมทั้งไอ้สสคนนั้นทั้งมือขวาของประพัฒน์รวมถึงไอ้มือ sniper แล้วก็หนอนบ่อนไส้ในกรมตำรวจด้วยเทพก็มั่นใจว่าทุกคนเกี่ยวข้องกันหมดเพราะงั้นเขาต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้พวกนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงและก่อนที่เขาจะรู้เรื่องนี้เขาไม่ยอมโดนพักงานแน่ซึ่งหลังจากที่เทพเขาแยกกับฟาลานไปได้50 นาทีอยู่ๆเทพเขาก็โทรมาบอกฟาลานว่าเขารู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครมันก็เป็นตอนเดียวกันที่เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ความจำเสื่อมทีนี้กลับมาที่ปัจจุบันก่อนฟาลานเขาก็บอกเทพว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่คุณเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นเทพไขคดีได้แล้วแล้วก็เจอตัวฆาตกรแล้วด้วยเพราะงั้นช่วงเวลาที่เราแยกกัน50 นาทีเทพไปเจอใครมาถึงได้รู้ว่าใครเป็นฆาตกรเทพเขาก็งงดิเขาจำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเทพความจำเสื่อมเพราะงั้นเขาจะให้เวลาเทพ2 อาทิตย์ตอบคำถามให้ได้ว่าใครเป็นคนทำมันทำได้ยังไงแล้วทำไปทำไมจากนั้นฟาลานเขาก็มาส่งเทพที่ซอยบ้านแต่ว่าอยู่ๆก็มีใครไม่รู้จะเข้ามาแทงเขาเลยเทพเขาความจำเสื่อมก็จริงอ่ะแต่ว่าเขายังสู้เป็นอยู่แล้วพวกที่จะมาจัดการเขาเนี่ยคือพวกบันตีไอ้นี่เขาก็จะมาล้างแค้นให้เมียแต่พอพวกนี้เห็นปืนก็กลับบ้านก่อนดีกว่าเทพเขาก็จำไม่ได้เลยว่าเขาไปทำอะไรเมียไอ้คนนั้นวะทีนี้เทพเขาก็มานั่งงงอยู่ในห้องของตัวเองก่อนจากนั้นดียาเธอก็มาหาเทพที่ห้องดูจากอาการแล้วเมียเราใช่ไหมเนี่ยเทพก็เนียนๆตามน้ำไปก่อนจำไม่ได้หรอกว่าใครเทพก็ขอดูกระเป๋านิดนึงไอ้นี่ชื่ออะไรวะพอรู้แล้วว่าชื่อดียาเขาก็ถามดียาว่าเราสองคนเจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะ 2-3 วันก่อนมั้งพอเธอรู้ว่าเทพเกิดอุบัติเหตุเธอก็เลยรีบมาเลยเนี่ยงั้นแสดงว่าก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุเราสองคนไม่ได้เจอกันก่อนใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ได้เจอกันนานก็สักหน่อยนึงแล้วก่อนจะเริ่มทำคดีเทพเขาก็ขอคุยกับหมอก่อนเขาก็ยังงงอยู่ว่าตัวเองความจำเสื่อมแต่ว่าเก่งจังเลยหมอก็บอกแค่ว่าในช่วงที่คุณเกิดอุบัติเหตุแล้วความจำเสื่อมเนี่ยความจำในสมองคุณมันหายไปก็จริงแต่ว่าความจำในกล้ามเนื้อของคุณมันยังอยู่เหมือนเดิมเพราะงั้นอะไรก็ตามที่คุณเคยฝึกฝนมาคุณก็ยังทำได้เหมือนเดิมเช่นการขับรถการยิงปืนการว่ายน้ำแต่หมอก็เตือนว่าบางทีพฤติกรรมของคุณก่อนความจำเสื่อมเนี่ยไม่แน่ว่าบางทีเวลาที่เจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งพฤติกรรมของคุณก่อนที่ความจำเสื่อมอาจจะออกมาก็ได้แล้วอีกนานไหมกว่าความทรงจำของเขาจะกลับมาหมอก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็กลับมาหมดนะเพราะงั้นก็ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเดี๋ยวความทรงจำก็กลับมาเองอะแล้วพอเทพเข้ามาทำงานลูกน้องก็ตกใจนิดนึงวันนี้ทำไมหัวหน้าใส่เครื่องแบบมาเลยวะเนี่ยใส่เครื่องแบบไม่พอมีสวัสดีตอนเช้าด้วยแล้วพอประชุมความคืบหน้าของคดี ตอนนี้ทีมของเทพก็กำลังตามผู้ชายคนหนึ่งอยู่ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่ามันดาเป็นหนึ่งในแก๊งของประพัฒน์ที่กำลังหลบหนีอยู่หลังจากที่ประพัฒน์โดนยิงตายแก๊งของมันก็ไปหลบกันอยู่คนละที่เทพก็ถามว่าตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมแล้วเอาไงดีอะพูดแบบนี้งงทั้งทีมนี่หัวหน้ากูเป็นไรเนี่ยปกติหัวหน้าไม่เคยขอความเห็นใครนะลูกน้องก็เสนอว่าลองไปคุยกับนักแม่นปืนดูไหมเขาน่าจะให้เบาะแสเรื่องการทำงานของมือ sniper ได้เทพเขาก็เห็นด้วยงั้นก็ไปตามนักแม่นปืนที่เก่งที่สุดมาเอาละนี่หัวหน้ากูจริงปะเนี่ยหัวหน้าก่อนที่หัวหน้าจะไปคุยกับนักแม่นปืนเนี่ยพอดีว่าช่วงบ่ายเนี่ยหัวหน้าต้องไปศาลก่อนนะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าลูกน้องบอกให้ไปก็ไปพอมาถึงศาลศาลก็ถามว่าจำได้ไหมผู้หญิงคนเนี้ยเฮ้มองหน้าแล้วไม่คุ้นเลยใครวะทนายก็เปิดภาพให้ดูจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้เอาไว้ทนายก็ตั้งคำถามว่านี่มันคือการทำงานเกินหน้าที่หรือเปล่าเทพเขาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่ปกติเขาทำงานแบบนี้เหรอเนี่ยทางทนายของเทพก็ขอให้ศาลเลื่อนพิจารณาคดีครั้งหน้าแล้วกันพอดีว่าลูกความของเขาเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาเพราะงั้นการโต้ตอบอะไรอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนี่คุณเทพนี่ไม่ใช่คดีเดียวนะที่ฟ้องร้องคุณเนี่ยยังมีคดีแบบนี้อีก5คดีถ้าหายดีเมื่อไหร่รีบมาเคลียร์เลยพอเคลียร์เรื่องนี้เสร็จเทพเขาก็ไปเอาโทรศัพท์ของเขาก่อนช่างก็บอกเทพว่าคิวของพี่จะได้พรุ่งนี้เอาวันนี้เลยไม่ไหวแล้วแต่งงไปหมดแล้วเนี่ยนี่พี่คิดว่าพี่เป็นนายกเหรอสั่งแล้วจะได้เลยอะถ้ารีบขนาดนี้ก็เอาไปซ่อมเองดิพอโดนด่าไปด่ามาเหมือนของขึ้นเองเทพเขาก็ให้เวลา10นาทีจะซ่อมเสร็จไหมได้เลยพี่5นาทีเสร็จแน่นอนพอได้โทรศัพท์มาเขาก็ลองเช็คดูแล้วผู้หญิงคนนี้ใครอีกเนี่ยรู้จักกันปะเนี่ยเอาแต่ยืนมองเขาไม่เข้ามาทักด้วยเทพเขาก็เอ๊ะนี่ก็มากับผัวนี่ก็ไม่น่ารู้จักกันมั้งทีนี้ลองเช็คข้อความดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแฟนกับดียาจริงๆไม่ใช่แฟนอย่างเดียวกำลังจะแต่งงานกันเลยนี่หว่าแล้วพอมาเจอกับดียารอบนี้เธอก็ถามว่าการ์ดแต่งงานสวยไหมคุยไปคุยมาดียาเธอก็ยังติดใจเรื่องไอ้หนอนบ่อนไส้คนนั้นอยู่ดีถ้าเทพหาตัวมันเจอนะรีบบอกเธอเลยนะคุยคุยอยู่มันก็มีรถสีเขียวคันนึงขับผ่านมาทางนี้แต่พอไม่โดนไฟเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยทีนี้เทพเขาก็เลยไปคุยกับป้าอีกรอบหนึ่งเทพก็ถามป้าว่านี่ใช่รถคันสีเขียวที่ป้าเห็นไหมป้าแกก็บอกว่าใช่นะเนี่ยทรงนี้เลยป้าแน่ใจนะว่าสีเขียวตอนที่ป้าเห็นมันตอนกลางคืนแบบนี้เลยใช่ไหมแล้วก็จอดตรงนั้นด้วยใช่ไหมป้าแกก็บอกว่าใช่เนี่ยเห็นแบบนี้เลยเทพเขาก็ให้ลูกน้องเลื่อนรถดูดิเนี่ยจากสีเขียวเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ยป้าแกก็ไม่แน่ใจแล้วที่เห็นมาสีเขียวหรือว่าสีฟ้ากันแน่ถ้างั้นแสดงว่าที่ผ่านมาก็ตามหารถผิดคันมาตลอดอะเด็กถ้างั้นรถสีเขียวของท่านสสก็ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้ทีมของเทพรู้แล้วว่ามันดามาซ่อนอยู่ที่ไหนทางเทพเขาก็เลยพาทีมไปบุกจับมันดาพอจับได้มันดาเขาก็ไม่ยอมเขาก็วิ่งหนีเทพเขาก็วิ่งตามมาแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมยิงจนลูกน้องของเขาเนี่ยต้องตามมาจับเองพอจบเรื่องนี้เทพเขาก็มาร่วมงานไว้อาลัยให้โลฮานแล้วก็เหมือนเดิมญาติของโลฮานก็ไม่ค่อยชอบหน้าเขาหรอกหลังจากจบพิธีรีเบคก้าแฟนของโลฮานก็เดินมาคุยด้วยวันนั้นตอนที่เราเจอกันก่อนที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุเธอขอบคุณมากเลยที่เทพไม่ได้บอกเรื่องนั้นกับใคร เทพเขาก็รู้แล้วก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุเขาไปเจอกับรีเบคก้านี่เองและการที่เขาเจอกับรีเบคก้าก็ทำให้เขารู้ว่าใครเป็นคนร้ายถ้างั้นเขาต้องหาเวลาไปคุยกับรีเบคก้าอีกรอบหนึ่งแล้วก่อนที่เทพจะออกจากที่นี่พี่ของโลฮานก็ถามว่าเองใช่ไหมที่เป็นคนยึดพาสปอร์ตของพ่อเขาเนี่ยพอหนุ่มเขาก็เผลอซนไปดึงคอเสื้อนิดเดียวเองแขนเกือบหักฟารานเขาก็เหมือนดีใจนี่น้องชายของเขาเริ่มจำได้แล้วเหรอนึกว่าจะไม่ได้เห็นน้องชายของเขาทำแบบนี้แล้วซะอีกว่าแต่ว่าพี่รู้ไหมว่ารีเบคก้าพักอยู่ที่ไหนจากนั้นเทพเขาก็มาคุยกับรีเบคก้าเป็นการส่วนตัวเขาก็อยากให้รีเบคก้าช่วยเล่าเรื่องวันนั้นให้ฟังหน่อยไอ้เรื่องก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุในตอนแรกเทพบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไงรีเบคก้าเธอก็ไม่เล่าแล้วส่วนเรื่องคลิปวิดีโอเธอจะลบทิ้งเดี๋ยวนี้เลยเทพเขาก็เลยรีบแยกมาดูก่อนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่โลฮานวิดีโอคอลคุยกับรีเบคก้าตอนนั้นโลฮานเขาก็น่าเครียดๆยังไงก็ไม่รู้รีเบคก้าเธอก็ถามว่าพรุ่งนี้โลฮานจะขึ้นไปรับรางวัลแล้วใช่ไหมเธอก็อยากฟังสุนทรพจน์ของโลฮานหน่อยดิทีนี้โลฮานเขาก็ลองพูดให้ดูคือเหรียญรางวัลที่เขาได้เนี่ยเขาก็ได้มาจากการยิงใครบางคนอันที่จริงเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นความดีหรือว่าความชั่วกันแน่แล้วก็มีเพื่อนคนนึงเคยบอกเขาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารักส่วนใหญ่เราก็แยกไม่ออกแล้วว่าไหนดีอันไหนชั่วและตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีไหมเพราะว่าเขาต้องเลือกระหว่างการเป็นตำรวจที่ดีกับการเป็นเพื่อนที่ดีโลฮานเขาก็กล่าวชื่นชมเทพอย่างเดียวและรางวัลที่เขาได้ครั้งนี้อันที่จริงมันก็ไม่ใช่ของเขาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่ฆ่าหัวหน้าแก๊งเลยเพราะงั้นเทพนายเนี่ยเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนของเขาทุกคนควรได้โอกาสครั้งที่2ในชีวิตถูกไหมเพราะงั้นเทพนายรีบขึ้นมารับรางวัลดีกว่ารีเบคก้าเธอก็บอกว่าถ้าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นก็เชิญเลยทีนี้เทพเขาก็เอาเรื่องนี้มาคุยกับฟารานก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุพอเขาเห็นวิดีโอนี้เขาก็รู้ว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใครเพราะงั้นวิดีโอนี้มันต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่างแน่ๆโลฮานต้องการยกความดีความชอบทั้งหมดให้เขาและถ้าสมมติว่ามีใครในหมู่พวกเราไม่ต้องการให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะไอ้คนนั้นอาจจะเป็นคนเดียวกับหนอนบ่อนไส้ไหมและจากนั้นไม่นานมือปืนที่เก่งที่สุดก็ถูกตามตัวมาที่นี่ทางมือปืนเขาก็เริ่มจากการดูคลิปวิดีโอก่อนเขาก็คิดว่าไอ้มือ sniper คนนี้ไม่น่าเก่งเท่าไหร่ไอ้นี่มันมีโอกาสยิงตั้งเยอะไม่เห็นมันจะยิงเลยอย่างเช่นตอนนี้ตอนที่โลฮานขึ้นไปบนเวทีเนี่ยมีโอกาสครั้งแรกเลยมันก็ไม่ยอมยิงเป้าหมายยืนนิ่งขนาดนี้มุมดีขนาดนี้มันก็ไม่ยิงถ้าเกิดว่าเป็นเขานะโดนตั้งแต่ช็อตนี้แล้วเนี่ยว่าแต่ลูกพี่เห็นมือปืนอยู่ที่ไหนนะเทพเขาก็พาไปดูนู่นนะตึกนู้นน่ะแล้วพอมือปืนลองเข้ามาดูมุมยิงที่นี่เขาขอถอนคำพูดเลยเรื่องที่บอกว่ามันไม่เก่งเนี่ยไอ้นั่นเขายิงคนโดนจากมุมนี้ได้ยังไงเนี่ยอย่างแรกเลยตรงนี้เป็นมุมเปิดลมก็แรงกระสุนถ้ายิงออกไปลมแรงขนาดนี้ยังไงก็เบี้ยวแน่นอนนี่ถามจริงนะพี่แน่ใจเหรอว่าคุณเห็นมือปืนที่นี่เนี่ยถ้างั้นถ้าเป็นเองจะไปซุ่มยิงที่ไหนอะมือปืนเขาก็ลองมองดูก็นี่ไงก็ตึกตรงกลางนี่ไงแล้วพอเข้ามาในตึกจุดนี้เลยเหมาะสมที่สุดเทพเขาก็ลองมองดูเอ้ยรูตรงนี้มันรูกระสุนปะเนี่ยแล้วพอวัดขนาดดูเหมือนจะใช่เว้ยแล้วยิ่งบวกกับการเล็งปืนดูเนี่ยใช่เลยไอ้มือปืนคนนั้นมันยิงจากตรงนี้แน่นอนมันยิงทะลุผ่านตาข่ายอันนี้แล้วก็ไปโดนตำรวจคนนั้นเลยลูกน้องของเทพก็ถามว่ายิงทั้งที่มีอะไรบังอยู่เนี่ยนะแต่ถ้ามือปืนมันรู้ว่าเหยื่อจะยืนตรงไหนมันก็ทำได้ไงทางมือปืนเขาก็เห็นด้วยปืนสมัยเนี้ยมันสามารถควบคุมระยะไกลได้ถ้าแค่ตั้งปืนเอาไว้แล้วก็รอให้เป้าหมายมายืนที่ตำแหน่งจากนั้นก็แค่กดสั่งยิงก็จบเพราะงั้นไอ้ตาข่ายสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่กำบังชั้นดีเลยไม่แปลกใจเลยที่พวกคุณหามือปืนไม่เจอสักที เอ้าแต่ว่าหัวหน้าเห็นมือปืนอยู่อีกตึกหนึ่งไม่ใช่เหรอทีนี้เทพเขาก็ลองตามนักข่าววันนั้นมาดูเขาใช้กล้องวิดีโอนี้ใช่ไหมที่ซูมเห็นมือปืนเนี่ยแต่ว่าเลนส์ที่นักข่าวใช้วันนั้นมันไม่ได้ซูมไกลขนาดนั้นเนี่ยนักข่าวคนนี้ก็ยืนยันว่าวันนั้นเขาก็ใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ยแหละแล้ววันนั้นเขาไปมองเห็นคนร้ายได้ไงวะเนี่ยผ่านไปสักพักหนึ่งท่านผบ.ก็เริ่มไม่พอใจแล้วเนี่ยภาพสเก็ตคนร้ายก็มีแค่เองคนเดียวเลยที่เห็นหน้ามันไหนเดี๋ยวจะเรื่องไอ้รถสีเขียวเดี๋ยวสีน้ำเงินมั่งอะไรก็ไม่รู้ไหนจะเรื่องมือปืนที่อยู่หลายที่เหลือเกินอีกถามจริงนะมึงทำคดีอะไรของมึงเนี่ยจากนั้นลูกน้องก็โทรมาบอกพอดีเลยไอ้เรื่องรถสีน้ำเงินตอนนี้เราได้เบาะแสมาเรียบร้อยแล้วไอ้รถคันนี้มันอยู่ในสถานีตำรวจของเราเนี่ยแหละเป็นรถที่โดนยึดมาแต่ว่าตอนนี้โดนขโมยออกไปและส่วนทางด้านท่านผบ.เขาก็ไม่ให้เทพทำคดีนี้ละอีก48ชั่วโมงส่งแฟ้มคดีไปให้อีกหน่วยหนึ่งเลยเพราะงั้นตอนนี้เทพเขาก็มีเวลาเหลือแค่48ชั่วโมงเขาก็นั่งไล่ดูแฟ้มคดีอีกรอบหนึ่งดูไปดูมามันพลาดอะไรไปตรงไหนเนี่ยคนที่คิดว่าน่าจะใช่ก็ไม่ใช่อย่างพวกสสอย่างพวกของประพัฒน์ก็ไม่ใช่และจากนั้นเทพเขาก็ได้รับแจ้งว่ามันดาลูกน้องของประพัฒน์ที่โดนยิงก่อนหน้านี้ฟื้นมาพอดีเทพเขาก็เลยไปคุยกับมันดาซะหน่อยเขาก็อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ประพัฒน์มันหนีตำรวจได้ตลอดเลยใช่ไหมงั้นเองพอจะรู้ไหมว่าตำรวจคนไหนเป็นสายให้มันมันดาเขาก็บอกว่าไม่รู้หัวหน้าไม่เคยบอกใครเลยเขารู้แค่ว่าหัวหน้าเรียกตำรวจคนนั้นว่าบูทีนี้เทพเขาก็ไปคุยกับแผนกพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ประพัฒน์ใช้อยู่วันที่ประพัฒน์ตายคนสุดท้ายที่โทรมาก็คือมันดานั่นแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ตำรวจจะบุกจับประพัฒน์ทุกครั้งรายชื่อที่ประพัฒน์เมมเอาไว้มีคนหนึ่งที่ชื่อว่าบูไอคนนี้จะโทรมาก่อนที่ตำรวจจะบุกทุกทีเลยแต่พอไปดูในรายชื่อลงทะเบียนคนที่ลงทะเบียนซิมนี้ก็เป็นอาชญากรที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนน่าจะมีคนใช้บัตรประชาชนของไอ้นี่ไปซื้อซิมมาลงทะเบียนมั้งอันที่จริงโมฮานเขาก็สืบเรื่องนี้อยู่นะแล้วพอเทพกลับมาที่ห้องเขาก็รู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้เหมือนว่าในห้องเขาเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งและจากนั้นอยู่ๆเด็กของเขาก็มากดกิ่งที่หน้าห้องเธอแค่จะมาบอกว่าเดี๋ยวเธอกับสามีจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นเพราะงั้นเรื่องความลับของคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยปลอดภัยแน่นอนสงสัยดิเขามีความลับอะไรเนี่ยแล้วพอได้คุยอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเทพเขาก็มาหาฟาลานตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าใครเป็นคนร้ายวันที่โลฮานเขาโดนยิงคือวันที่1แน่นอนว่าคนที่ชื่อบูคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของตำรวจวันนั้นมันก็อยู่ที่นั่นด้วยตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้นี่มันเป็นใครแต่พอลองเช็ค location จากจุดที่มันโทรตำรวจที่อยู่ตาม location แต่ละที่ก็มีแค่คนเดียวก็คือเทพเนี่ยแหละเทพเนี่ยแหละก็คือบูคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้ของตำรวจซึ่งโลฮานที่สืบเรื่องหนอนบ่อนไส้อยู่เขาก็ถามเทพว่าจำลาวีได้ไหมคนที่เองยิงตายเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแปลกนะคนที่เองจัดการเนี่ยซิมการ์ดของมันยังถูกใช้งานอยู่เลยและรู้ไหมประพัฒน์เคยรับสายจากไอ้นี่ด้วยนะทุกครั้งที่ตำรวจบุกไปจับไอ้นี่มันโทรเตือนประพัฒน์ตลอดเลยและเชื่อไหมพอเขาหาไปหามาไอ้หนอนบ่อนไส้ของตำรวจที่โทรบอกประพัฒน์เนี่ยมันดันอยู่จุดเดียวกับเทพทุกครั้งเลยถ้าคิดไปคิดมามันก็มีไม่กี่คนนะที่รู้เรื่องการบุกจับประพัฒน์แล้วคนที่รู้ก็ไม่มีใครอยู่ตรง location พวกนี้เลยถามจริงนะเทพเองทำแบบนี้ทำไมวะก็พอดีว่าตอนเด็กเขาไม่เคยมีอะไรกินเลยส่วนพ่อของเขาก็เอาแต่ทุบตี มีครั้งหนึ่งเพื่อนบ้านเอาขนมหวานมาให้เขาก็หิวมากก็เลยกินขนมหวานหมดเลยพอพ่อกลับมาพ่อรู้ก็ตีเขาจนขาหักวันนั้นเขาต้องเดินไปที่โรงพยาบาลเองทั้งที่ตัวเองก็ขาหักแล้วที่โรงพยาบาลนั่นแหละที่เขาได้เจอกับประภัสแล้วตั้งแต่วันนั้นเขาก็ได้ลูกพี่เลี้ยงดูเขามาตลอดเพราะแบบนั้นนายก็เลยช่วยมันหนีแล้วก็ฆ่าพวกเราเนี่ยนะเองจำไม่ได้หรือไงว่าพ่อของดียาต้องเดินไม่ได้เพราะใครก็ใช่ไงเพราะแบบนี้ไงเขาถึงไปยิงมันไงโลฮานก็เข้าใจแล้วเองแค่อยากจะกำจัดหลักฐานนี่หว่าฟังนะเพื่อนเขาแค่ต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขากำลังจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ยปล่อยเขาไปเถอะได้แต่ว่าเองอย่าลืมบอกดียาด้วยว่าเองเป็นคนที่ทำให้พ่อของเธอเดินไม่ได้โหเพื่อนมันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ปล่อยมันไปเถอะตอนนั้นโลฮานเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาอ่ะเทพเขาก็เตือนว่าอย่าขุดคุยเรื่องนี้ดีกว่าโลฮานก็ไม่กลัวเพราะงั้นวันที่รับรางวัลเขาจะแฉให้หมดเลยและคนที่ได้ยินเรื่องทั้งหมดก็คือเด็กของเทพเนี่ยแหละและส่วนฟารานวันนั้นก่อนที่เขาจะเกิดอุบัติเหตุเขาโทรหาพี่ใช่ไหมข้อความเสียงที่เขาฝากเอาไว้เขาก็ไปขอดูมาเรียบร้อยแล้วอันที่จริงเขาบอกพี่ไปแล้วไม่ใช่หรอว่าใครเป็นฆาตกรแต่พี่คงอยากให้เขามาบอกเองว่าเขาทำไปทำไมก่อนที่เขาจะความจำเสื่อมและสืบสวนคดีเนี่ยทั้งหมดมันก็เป็นแค่การแสดงทั้งนั้นแต่ว่าการสืบสวนรอบ2ที่เขาทำเนี่ยเป็นของจริงและส่วนหลักฐานเรื่องปืนมันก็อยู่ในบ้านของเขาเนี่ยแหละตอนที่เทพนั่งอยู่ในบ้านเขาเอะใจแล้วว่าทำไมโมเดลรถถังมันแปลกๆแล้วพอหาไปหามาทั่วบ้านก็เจอแต่ชิ้นส่วนปืนทั้งนั้นและส่วนเรื่องการซุ่มยิงก็เป็นไปตามที่นักแม่นปืนบอกเลยเทพเขาก็เอาปืนกระบอกนี้มาตั้งรอไว้ตั้งแต่แรกเพราะงั้นเวลาที่โลฮานมายืนที่โพเดียมเทพกดสั่งยิงเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่มีพลาดแต่พอหลังจากที่โลฮานเขาโดนยิงไปแล้วรีเบคก้าเธอก็เอาคลิปเนี้ยมาให้เทพดูเทพเขาก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าโลฮานไม่ได้จะแฉเขาเลยแต่โลฮานก็ไม่ทันได้พูดอะไรเขาก็โดนยิงซะก่อนและที่รีเบคก้าเอาคลิปนี้มาให้ดูก็เพราะว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยเรื่องคดีได้ไหมแต่เธออยากให้โลฮานได้รับความยุติธรรมเทพเขาก็รู้สึกผิดมากว่ากูทำอะไรลงไปเพราะงั้นเขาก็เลยโทรบอกฟารานว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนทำเองเขาเนี่ยแหละที่เป็นมือปืนยิงพี่น้องของเราตอนนั้นฟารานเขาก็รู้แค่นี้แต่เขาก็ไม่เข้าใจเพราะงั้นเขาก็เลยให้เทพที่ความจำเสื่อมไปสืบเรื่องนี้เองแล้วหลังจากนั้นอีก6 เดือนต่อมาที่คุกแห่งหนึ่งพัสดีคนนี้ก็เพิ่งย้ายมาใหม่เขาก็เห็นว่านักโทษที่นี่มาส่งยากันแบบนี้เลยเหรอทางจ่าที่อยู่มานานก็เตือนว่าอย่าเพิ่งร้อนวิชาเลยท่านปล่อยพวกมันไปเถอะนักโทษพวกนี้อันตรายนะโถเขาเพิ่งมาใหม่ให้เขาโชว์ของหน่อยดิเรียบร้อยเข้าไปแป๊บเดียวโดนส้นตีนนักโทษซะแล้วแล้วหลังจากนั้นผู้คุมกับนักโทษก็มั่วกันอยู่พักหนึ่งผู้คุมก็ไม่ไหวจำนวนคนน้อยกว่าและคนที่เข้ามาช่วยผู้คุมก็คือเทพและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ